และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัดผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆและรวมไปถึง Dragon Nest 2 Evolution ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆซึ่งถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สดซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณและสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สดเพื่อ support ช่องของเราได้เลยซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขาและต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับและวันนี้นะครับเราเกม Dragon Nest 2 Evolution อีกเช่นเคยครับและสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำ3เทคนิควิธีการหาตั๋วสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับก็ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับสัตว์เลี้ยงสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็จะบวกในส่วนของค่า status พิเศษและก็รวมไปถึงครับค่า CP ให้กับตัวละครของเราด้วยนั่นเองครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสำหรับสายฟรีเนี่ยควรที่จะต้องทำยังไงครับเราเนี่ยถึงจะสามารถหาในส่วนของตั๋วสุ่มกาชาพวกนี้เนี่ยได้เยอะในแต่ละวันนั่นเองครับก็ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครับผมเนี่ยก็ได้ทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาให้สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับและถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเชิญรับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับแต่ก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะไปรู้ครับสำหรับช่องทางต่างๆที่ว่าสำหรับสายฟรีแบบจ๋าๆเนี่ยจะสามารถครับหาในส่วนของใบสุ่มกาชาปองสัตว์เลี้ยงได้แบบฟรีๆเนี่ยก็อันดับแรกครับผมเนี่ยอยากที่จะพามาดูนะครับว่าสำหรับเจ้าสัตว์เลี้ยงของเจ้าเกมนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีกี่เกรดและกี่ระดับกันแน่ครับก็ซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของเกรดครับที่ว่ามันเนี่ยจะเป็นระดับสีเขียวครับอันนี้เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ว่ามันเนี่ยจะเป็นระดับอ่อนที่สุดภายในเกมครับส่วนอันที่ว่ามันเนี่ยจะดีขึ้นครับก็อยู่ในส่วนของเกรดระดับสีฟ้าครับส่วนอันต่อมาครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกรดสีทองครับส่วนสุดท้ายเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นเกรดสีม่วงนั่นเองนะครับเห็นไหมมันเนี่ยก็จะเป็นตระกูลของดราก้อนนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับว่าในการสุ่มกาชาแต่ละครั้งเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้ตั๋วอัญเชิญจากสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับและซึ่งแน่นอนครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการสุ่มเนี่ยสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเนี่ยจะไม่ได้สัตว์เลี้ยงครับแต่ว่าในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะให้ครับเจ้าเศษชิ้นส่วนตั๋วอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับซึ่งในส่วนตรงนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเก็บเจ้าเศษชิ้นส่วนพวกนี้แหละแล้วท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอามาแลกสัตว์เลี้ยงแบบเจาะจงได้นั่นเองครับเดี๋ยวในเรื่องการเจาะนะครับข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดของสัตว์เลี้ยงครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับคลาสสายอาชีพอันไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมเนี่ยค่อยทำคลิปแยกให้อีกทีนึงเลยก็แล้วกันนั่นเองครับก็ซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับช่องทางแรกครับที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถหาตั๋วสุ่มกาชาได้ครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับในส่วนของร้านค้าครับเสร็จทีนี้ครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกหมวดหมู่ครับตรงด้านล่างเห็นไหมครับว่าในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้เจ้าหินสีเหลืองนะท่านผู้ชมครับหรือที่ว่าเราเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า Great Amber นั่นเองแหละท่านผู้ชมครับซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำ quest ทำ mission ไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะทำการแจกมาให้กับเราแบบเรื่อยๆถูกต้องไหม ซึ่งสำหรับใครเนี่ยที่ว่าอยากที่จะได้ยานพาหนะครับก็สามารถเนี่ยใช้หินตัวนี้เนี่ยถึง200ก้อนเนี่ยเอาไปแลกครับเป็นยานพาหนะเนี่ยเป็นม้าตัวนี้ได้เลยนะครับก็แน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าม้าตัวนี้ก็จะบวก movement speed ครับอยู่ที่8หน่วยด้วยกันครับและนอกจากนั้นแล้วครับสำหรับเจ้าหินก้อนนี้เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปแลกครับกล่อง random เนี่ยหิน rune หรือว่าหินแจมได้ด้วยนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถเอาไปฝังครับในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆเพื่อเป็นการเพิ่มค่าพลังครับให้กับตัวละครนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่พอครับสำหรับเจ้าหินตัวนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเอาไปแลกครับในส่วนของตำรา skill การกดใช้แบบสุ่มนะครับของสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเอามาแลกครับตำรา skill แบบทั่วไปแบบสุ่มเลยก็ได้นะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราเนี่ยจะมาเจาะจงครับในการนะครับหาตั๋วสุ่มอัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับก็ซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะใช้ถึง60ก้อนด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแลกมาทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาสุ่มกาชาด้วยนั่นเองครับอ่ะแล้วเสร็จทีนี้ครับไอ้เจ้าหินสีเหลืองตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถหามาได้ยังไงถูกต้องไหมซึ่งเอาจริงๆแล้วนะท่านผู้ชมครับมันเนี่ยก็จะมีหลากหลายช่องทางมากเลยครับที่เราเนี่ยจะสามารถหาได้ครับก็อย่างเช่นครับไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับในส่วนของกิจกรรมนะครับเพียงให้เราเนี่ยทำในส่วน mission รายวันครับเสร็จทีนี้ครับตรงด้านล่างเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมมันเนี่ยก็จะเป็นกล่องสมบัตินะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆรางวัลค่า active นั่นเองแหละท่านผู้ชมครับสำหรับกล่องแรกเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะได้รับเงินโกครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็ยังจะได้ในส่วนของใบสุ่มกาชาด้วยนะครับส่วนกล่องตัวนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยจะได้หินสีเหลืองนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับไอตัวนี้เนี่ยก็จะได้หินสีเหลืองเหมือนกันนะครับส่วนกล่องสุดท้ายเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ใบสุ่มกาชาครับถึง3ใบด้วยกันนั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับในส่วนของรางวัลนะครับก็แน่นอนครับว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเนี่ยจะเป็นรางวัลของการ login นั่นเองแหละท่านผู้ชมครับเห็นไหมทุกๆ3วันเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้นะครับในส่วนของหินสีเหลืองนะครับได้เยอะแยะมากมายครับเขาแจกค่อนข้างที่จะเยอะครับสำหรับเจ้าเกมนี้นะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับช่องทางต่อมาครับที่ว่าเราเนี่ยจะสามารถครับหาเจ้าหินเนี่ยก้อนสีเหลืองได้นะครับให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มในส่วนของเมนูนะครับจากนั้นแล้วครับไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยมองหาคำว่าคู่มือนักผจญภัยนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยในทางระบบเนี่ยเขาเนี่ยจะมีเงื่อนไขให้กับเราครับนิดหน่อยครับคือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเศษชิ้นส่วนครับหน้าแสดงภาพของ NPC ตัวนั้นๆนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีครบตามเงื่อนไขนะครับมันเนี่ยก็จะมี quest เนี่ยปลดล็อกขึ้นมานะครับพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการครับทำในส่วนของ quest mission เนี่ยของ NPC เนี่ยจนสำเร็จแล้วนะครับก็เราเนี่ยสามารถทำการกดรับได้เลยเห็นไหมผมเนี่ยก็ได้รับมาอีกแล้วนะครับ50ก้อนด้วยกันนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับเห็นไหมถ้าว่าเราเนี่ยอยากที่จะหาไอ้ก้อนสีเหลืองๆตัวนี้เนี่ยโอ้โหมันมีหลากหลายช่องทางมากครับเพอๆเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถล่ามันเนี่ยหรือว่าหามันเนี่ยได้เป็นหมื่นๆก้อนกันเลยทีเดียวนั่นเองครับส่วนเทคนิคที่2นะท่านผู้ชมครับอันดับแรกเนี่ยเงื่อนไขของมันเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีกิลซะก่อนนะครับซึ่งในส่วนของกิลเนี่ยมันเนี่ยก็จะมี quest guild บอสกิลนะครับแล้วก็กิลแบบเป็นปาร์ตี้แล้วก็ mission ต่างๆถูกต้องไหม ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับในส่วนของรางวัลครับจากนั้นแล้วครับมองหาคำว่าร้านค้ากิวนะครับเสร็จทีนี้ครับในทางระบบเนี่ยก็จะพาเรานะครับมาหาเจ้า NPC ร้านค้ากิวนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้ครับเขาเนี่ยจะใช้เจ้าม้วนสกอร์ตัวนี้นะท่านผู้ชมครับซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถหามาได้จาก quest guild นะครับ challenge guild บอสกิลนะครับแล้วก็ guild party นั่นเองนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยได้เจ้าม้วนสกอร์ตัวนี้ครับก็สามารถเนี่ยเอามาแลกได้เลยนะครับก็ในส่วนตัวเนี่ยผมเคยแลกไปแล้วนะครับอันนี้ก็เลยแลกแบบว่าไม่พอแล้วนะครับส่วนเทคนิคที่3ครับอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพื้นฐานแบบ basic เลยนะครับผมว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อาจที่จะทราบแล้วนะครับอันดับแรกครับไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยมองหาคำว่าสู่ความสำเร็จนะครับอันนี้มันจะเป็น mission รายวันเว้ยท่านผู้ชมครับซึ่งในส่วน mission ตัวนี้เนี่ยจะมีถึง14วันด้วยกันครับให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มคำว่าไปได้เลยครับมันเนี่ยก็จะพาตัวละครของเราเนี่ยไปหา NPC หรือว่า monster ที่เกี่ยวข้องนั่นเองครับก็ให้เราเนี่ยทำภารกิจ mission ไปเรื่อยๆเราเนี่ยก็จะสามารถได้รับเนี่ยเจ้าหินสีเหลืองตัวนี้ครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำเสร็จสิ้นครับในแต่ละวันเนี่ยก็จะสามารถเนี่ยกดรับครับ item ตรงด้านล่างได้ด้วยนะครับสำหรับวันแรกเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยทำครบครับถึง8 quest ด้วยกันครับเราเนี่ยก็จะได้ครับเจ้า item ต่างหูนักผจญภัยนะครับที่ว่ามันเนี่ยจะเป็นเกรดระดับสีฟ้านั่นเองเสร็จทีนี้ครับวันที่2เนี่ยเราเนี่ยจะได้แหวนนักผจญภัยครับที่ว่ามันเนี่ยจะเป็นสีเหลืองครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำครบครับถึง14วันเนี่ยในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมอบยานพาหนะสุดเท่นะครับให้กับเราเลยนะครับเจ้ามอไซค์ตัวนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมมันก็จะมีออร่าแบบเฟี้ยวๆด้วยครับซึ่งสำหรับเจ้ายานพาหนะตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในส่วนของเกรดระดับ S นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะบวกค่าเสน่ห์50 หน่วยครับและบวก Move Speed เนี่ยอีก10 หน่วยด้วยกันนั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับให้เราเนี่ยทำการครับเข้ามาในส่วนนะครับ Forbidden Ground นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันเนี่ยก็จะเป็น dungeon ด่านนั่นเองแหละท่านผู้ชมครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากเราเนี่ยสามารถเคลียร์ dungeon ตัวนั้นครับจนครบถึง3ดาวเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้ครับเจ้าหินสีเหลืองนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญครับถ้าหากเราเนี่ยผ่านในส่วนด่าน dungeon พวกนี้เนี่ยไปไกลๆครับในทางระบบเนี่ยก็จะทำการปลด limit break ครับของค่า stamina ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นข้อดีมากครับและก็ประเด็นสำคัญครับถ้าหากเราเนี่ยทำการครับย้อนกลับไปครับตั้งแต่ map แรกๆเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยไล่ครับเนี่ยจนครบ3ดาวทั้งหมดเลยนะครับเสร็จทีนี้ครับเราเนี่ยก็จะได้ครับเห็นไหมมันจะเป็นกล่องอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมกล่องที่2เนี่ยก็จะได้หินสีเหลืองนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยขี้เกียจใช่ไหมก็สามารถครับเนี่ยทำการเนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมครับเนี่ยเขาเนี่ยก็จะหักครับเจ้าเม็ดสีเหลืองเนี่ย50 แต้มนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยเคลียร์ถึง3ดาวแล้วนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการครับเร่ง speed ในการเก็บเลเวลของเรานั่นเองครับเสร็จทีนี้พอเราเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่าช่องทางต่างๆครับในการหาตั๋วสุ่มกาชาปองเนี่ยสำหรับสายฟรีเนี่ยเราหามันมาได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วครับอย่าเสียเวลาเลยก็แล้วกันนะครับผมมีตั๋วสุ่มกาชาเนี่ยอยู่20ใบด้วยกันครับท่านผู้ชมก็ปุ๊บไปเลยก็แล้วกันครับทีเผลอครับ1โลครับกดปุ๊บผ่าน skip ชึบอ่ะลุ้นกันเลยก็แล้วกันสีเหลืองไหมครับโอ้ แม่ง <laughs> สีฟ้าหมดเลยนะครับไม่เป็นไรฮะท่านผู้ชมครับอีกทีนึงเลยก็แล้วกันรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยผมเล่นเกมไหนครับสุ่มกาชาเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะเกลือแบบจัดๆกันเลยทีเดียวครับกดข้ามผ่าน skip ไปเลยก็แล้วกันโอ้โหเกลือครับท่านผู้ชมครับตามท้องเรื่องนะครับก็โดยรวมแล้วครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับหวังว่าข้อมูลเหล่านี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองครับผม และก็เป็นบ้างครับสำหรับเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม